สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกเอสตีนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูตู้เครื่องเสียงที่ช่างตี๋ทำเอาไว้นะครับ ก็คลิปจะลงกันหายไปครับเดี๋ยวช่างตี๋พาไปดูครับ ตอนนี้ช่างตี๋ก็เหมือนเพิ่งตื่นนอนนะครับ นี่ก็รถดีรถ รถวิ่งรถตู้ใหญ่ป่ะ <laughs> รถตู้ใหญ่อะ นะครับตู้ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ คือออก FC ใกล้เสร็จยังไม่เสร็จครับ คือกลับมาก่อนครับ เสียจกอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้เคาะตรงนี้เลยครับ มันร้อนครับ <laughs> มันร้อนมากครับ นี่รถ <laughs> มันร้อนครับ ยังไม่ได้เคาะเลย ก็เคาะให้มันแตกก็ยังไม่ได้เคาะเลยร้อนมาก ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ ที่ช่องที่นันุทำใส่ปีเขานั้นน่ะ ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ย เยอะครับงาน งานตัวนี้ที่เขาออกให้ตั้งแต่วันสุดท้ายก็ วันสุดท้ายจริงๆครับยังไม่เสร็จเลยครับ ป้าเดี๋ยว พาไปเที่ยวหาช่างแมวเลยว่ะ ลมเย็นมากครับบ้านใครลมเย็นขนาดนี้ไหม ว่าตั้งตีรู้สึกลมเย็นมากเนี่ยเย็นครับ <laughs> นี่ต้นไม้ครับ <laughs> ทีนี้ว่านี่ทีครับที่เด็กติดไปทำความสะอาดเออนะ แล้วไปหาช่างแมว ช่างแมวมาทำอะไรวะเออ เดี๋ยวเรามาแบบขี่แบบนี้ดิอ่ะพาดูช่างแมวอ่ะ ว้าว ใคร FC ไปดูตู้เครื่องเสียงมา โอเคนะครับคืนนี้ทั้งคืนต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายครับ